สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ นี่ก็เป็น ห้าแปดชักห้าอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาหมุนดูคลัตช์เท้านะครับ อ่าท่านี้ดีกว่านะครับ เอาที่ถนัด นี่ครับ การทำงานของมันนะครับ ข้อเหวี่ยงหมุนนะครับ อ้าวโซ่หลุดไปแล้ว <laughs> ข้อเหวี่ยงหมุนนะครับ จานไฟนะครับ มูเล่จานไฟก็หมุนนะครับ อ่า พันเซอร์ที่ฝาจานไฟก็จะจับ นี่จับสัญญาณไฟอยู่นะครับ ตรงแถบติ่งแม่เหล็กตรงเนี้ย นะครับ ข้อเหวี่ยงหมุนปุ๊บ นะครับ จานไฟหมุน นะครับ พันเซอร์นะครับ ก็จับสัญญาณแถบแม่เหล็กนะครับ มัดไฟมัดข้าวต้มที่อยู่ช่องนี้ นะครับ ก็ จะปั่นไฟนะครับ เหมือนไดนาโมเลยครับ ปั่นไฟเข้าไปนะครับ หากล่องไฟนะครับ หาแผ่นชาร์จไปแบ่งแยกไฟนะครับ เข้าคอยนะครับ เป็นคอยสตาร์ท นะครับ พันเซอร์ไปเข้าคอยสตาร์ทนะครับ ไปเข้ากล่องนะครับ แล้วก็คอยสตาร์ท ส่วนมัดไฟข้าวต้มนะครับ จะไปเข้าแผ่นชาร์จ แล้วก็จะให้ไฟแสงสว่างกับรถนะครับ ของใครที่วิ่งไปนะครับ เปลี่ยนแบตไปสามลูกสี่ลูก แล้วก็ดับนะครับ แบตหมดรถดับ ไฟอ่อนรถสะดุดวิ่งไม่ได้ รถหัวฉีดนะครับ ก็ลองเช็คมัดข้าวต้มดูนะครับ มัดข้าวต้มก็คือฟินคอยนะครับ ที่อยู่กับพันเซอร์ที่อยู่ด้านนี้นะครับ เวลาไฟใครไม่ติดนะครับ เวลาวิ่งไปแล้วเปลี่ยนหลอดก็แล้วเช็คก็แล้วนะครับ ไฟขาดไฟไม่ติดนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายไม่ติดนะครับ ไม่เกี่ยวกับไฟแต่ไฟเลี้ยวนะ เพราะพวกนั้นมันใช้ไฟแบตช่วยนะครับ อันนี้จะเป็นแบบว่าเหมือนคอยแสงรถรุ่นเก่าดีกว่านะครับ ก็จะเป็นช่วงมัดล่างนี้เวลาวิ่งไปครับ แล้วแบตหมดแล้วรถดับนะครับ เวลาใส่แบตรถวิ่งได้ ไม่ใส่แบตรถสตาร์ทไม่ติดขี่ไม่ได้ หรือว่าเวลาชักแบตออกนะครับสำหรับพวก หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ประวานชักแบตออกสตาร์ทนะครับ ชักแบตออกแล้วรถดับนะครับ ลองดูมัดไฟดูนะครับ อันนี้ก็การทำงานของมันนะครับ ชุดคลัตช์เป็นชุดคลัตช์แรงเหวี่ยงนะครับ ด้านขวานะครับ นี่ครับ ช่วงข้อเหวี่ยงการสูบไม่มีอะไรมาก ดึงกับลูกสูบนะครับ ลูกสูบเวลาจุดระเบิดนะครับ มันจะผลักข้อเหวี่ยงให้หมุน นะครับ ผลักข้อเหวี่ยงให้หมุนอย่างนี้นะครับ หมุนทางด้านนี้นะครับ ก็พอจุดระเบิดที่ฝาสูบนะครับ วาล์วเปิดดันตุ้มเข้าไปสี่ครั้งนะครับ ได้กำลังงานหนึ่งทีถึงเรียกว่าสี่จังหวะนะครับ ดูดอัดระเบิดคายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจานไฟนะครับ ก็ ด้านนี้ด้านคลัตช์นะครับ มาพูดถึงด้านคลัตช์กัน อันนี้คลัตช์เท้านะครับ หรือว่าคลัตช์ฟุตนะคลัตช์ฟุตคลัตช์เท้า ก็คือเนี่ยครับ มันจะ มีถ้วยชามคลัตช์แบบนี้ แล้วก็มีคลัตช์สามก้อนหนึ่งหนึ่งตัวนะครับ เวลาหมุนนะครับ เราสามารถจับมันหยุดได้ เห็นไหมครับ โดยที่ข้อเหวี่ยงยังไม่หยุดหมุน นะครับ สาเหตุที่เป็นแบบนี้ก็คือคลัตช์เท้าหรือคลัตช์ออโต้คลัตช์ทางเดียวนะครับ เวลาข้อเหวี่ยงหมุนนะครับ นี่ ปุ๊บมันสามารถหยุดได้ในช่วง slow อ่า เวลา slow หรือว่าเหยียบคลัตช์เบิ้ลนะครับ มันจะตัดกำลังชุดคลัตช์หลังทิ้งไปเลยนะครับ เวลาเหยียบคลัตช์นะครับ ถ้าเราประกอบถูกนะครับ จะเป็นแบบนี้ หรือว่าชามคลัตช์เราไม่เสียนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะตัดกำลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นชุดคลัตช์สามก้อน เวลาเราบิดเร็วๆชุดคลัตช์สามก้อนจะมีสปริงเกี่ยวอยู่สามตัวใช่ไหมครับมันก็จะกระพือมาจับกับชามคลัตช์หน้าปูดแบบนี้นะครับแล้วคลัตช์หลังก็จะทำงานคลัตช์หลังตัวนี้จะต่อกับราวเกียร์นะครับเป็นราวขับราวตามก็ราวสเตอร์นะครับก็เข้าเกียร์โดยนะครับมีตัวเขี่ยเกียร์นะครับมีก้ามปูเขี่ยเกียร์ อยู่ด้านนี้นะครับคือคันเกียร์นะครับเราใส่ไปทีนึงนี่ครับคันเกียร์ เดี๋ยวใส่ก่อน <laughs> แก๊กอ่าเกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่งครับ พอใส่เกียร์ปุ๊บ ราวสเตอร์ก็จะหมุนนะครับเวลาเราหมุนข้อเหวี่ยงนะครับเวลาเครื่องยนต์ทำงานนะครับ นี่ครับราวสเตอร์ก็จะหมุนเห็นไหมครับ นี่ นี่ครับเวลาเข้าเกียร์ราวสเตอร์ก็จะหมุนอ่านะครับ นี่จับไม่อยู่ด้วยครับ ต้องเกียร์ว่างเท่านั้นนะครับถึงจะจับอยู่นะครับ ก็เป็นการทำงานคร่าวๆของมันนะครับ หลายคนถามว่าทำไมข้อเหวี่ยงมันถึงขาดได้นะครับก็การทำงานเป็นแบบนี้ครับคร่าวๆนะครับอันนี้ก็ประกอบให้ลูกค้านะครับแล้วก็ได้มีโอกาสชี้แจง ให้ลูกค้าดูพอดีเลยให้เพื่อนๆดูนะครับว่าปลายข้อเหวี่ยงตรงเนี้ย นะครับ มันก็จะเอาไว้ยึดแค่เฉพาะชามคลัตช์นะครับกับชุดนี้อ่ายึดคลัตช์สามก้อนนะครับส่วนชามคลัตช์เนี่ยมันจะอิสระของมันมันจะฟรีไปของมันเรื่อยๆไม่ติดกับอะไรเลยนะครับนี่ครับ มันมีเฟืองจริงนะครับ แต่มันไม่ได้ติดกับข้อเหวี่ยงตัวที่ติดกับข้อเหวี่ยงนะครับคือคลัตช์สามก้อน เวลาคลัตช์สามก้อนจับตรงนี้นะครับปุ๊บชามคลัตช์ก็จะหมุนนะครับ หมุนเพื่ออะไรครับเพื่อให้เฟืองที่ชามคลัตช์เนี่ยไปขับเฟืองคลัตช์หลังเพื่อให้เฟืองคลัตช์หลังเนี่ยไปส่งกำลังไปที่เกียร์ต่อนะครับ ก็เพราะฉะนั้นแล้วคลัตช์เท้าก็ มีโอกาสขาดมากกว่าคลัตช์มือนะครับหลายคนถามว่าคลัตช์มือคลัตช์เท้าไหน ใช้งานข้อเหวี่ยงขาดง่ายกว่ากันก็บอกเลยว่าคลัตช์เท้านะครับ เพราะว่า ช่วงที่ว่าเราเหยียบเบิ้ลเนี่ยนะครับรอบสูงๆเนี่ยแล้วเราปล่อยคลัตช์ปื๊ดแบบเนี้ยหรือว่ายกล้อนะครับมารอบกำลังมาต่อเกียร์ยกล้อปุ๊บเนี่ยครับแรงบิดแรงกระชากเนี่ยครับ เนี่ยครับมันก็สูงแต่ถ้าเป็นคลัตช์มือมันจะเป็นเวทหรือว่าเราเชื่อมติดนะครับมันก็ไม่มีแรงกระชากอะไรมันก็หมุนของมันไปอย่างเงี้ย หมุนของมันไปเรื่อยๆนะครับก็มันจะมีแรงกระทำก็นิดๆหน่อยๆนะครับเวลาเราเย่อคลัตช์อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังน้อยกว่าคลัตช์เท้า นะครับ ก็ถ้าเราประกอบดีนะครับ ลูกปืนฝาคลัตช์แน่น ชามคลัตช์ไม่เป็นร่องแบบนี้นะครับอันนี้ก็ไม่มีร่องเลยนะครับนะไม่มีร่องเลยแล้วก็คลัตช์สามก้อนของแท้ของดีนะครับไม่หมดไม่แหว่งไม่เหลือแต่เหล็กนะครับ โอกาสขาดก็ยากมากครับเพราะว่าเวลามันหมุนนะครับมันจะกลมมันจะเที่ยง นะครับถ้าของใครคลัตช์เนื้อคลัตช์มันหมดนะครับเวลามันอ้ามันถ่างออกอะครับคลัตช์สามก้อนนะครับ มันก็มันจะออกมาเท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างมันก็จะเหวี่ยงเหวี่ยงแบบอย่างเงี้ยครับ แอนแอนอย่างเงี้ย โอกาสที่จะทำให้ปลายข้อเหวี่ยงตรงนี้ขาดมันก็ง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นห้าแปดชักห้าคลัตช์เท้านะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับยุคนี้ก็ล้ำสมัยครับเวลาข้อเหวี่ยงขาดก็สามารถต่อได้นะครับส่งมาต่อได้นะครับก็สร้างขึ้นใหม่แล้วก็จะเหนียวกว่าของเดิมด้วยนะครับ ก็อันนี้เสร็จแล้วนะครับพร้อมส่งแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ดูนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ